สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Madamweb ที่ไปดูมาวันนั้นนะโอ้โหตั้งแต่สิบสี่กุมภาเลยนะวันนั้น นานไปหรือเปล่านะครับ ไม่มีเวลาว่างนะครับ จะบอกว่า Madamweb เนี่ย มันเป็นหนังที่ ใครใครชอบก็ชอบไปเลย ใครที่ไม่ชอบก็เกลียดไปเลย นะสนุกสำหรับผมแล้วสนุกแบบกลางๆ ผมเป็นคนดูหนังเรื่องอะไรก็สนุกไม่รู้เป็นไร อาจจะมีเรื่องตินิดๆหน่อยๆว่าตรงนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้ตรงนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่สมเหตุสมผลในความเป็นจริงแล้วมันคนไม่น่าจะทำอย่างนั้นผมก็จะติไป Madamweb ผมติเยอะหน่อยนะครับ Madamweb เนี่ยผมติอยู่ สี่ห้าข้อ นะ หนึ่งเลย ข้อแรกเลยนะ ที่ผมติผมเอาติก่อนนะแล้วค่อยมาเรื่องชม ติเลยก็คือ มันเก็บรายละเอียด เยอะไป รายละเอียดแบบที่มันไม่ไม่น่าจะมีในหนัง เช่น นางเอกออกมาจากบริษัทเดินเปิดประตูตั้งแต่เปิด ตั้งแต่ลงมาจากบริษัทเปิดประตูออกไป เดินมาตามถนน กล้องก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็ตัดอาจจะตัดที่ซูมที่ตัวบ้างมาจนขึ้นรถแท็กซี่จน เอามาทำไม เอามาทำไมเยอะแยะ เออจะให้เห็นอะไรก็ไม่รู้จะสื่อถึงอะไรก็ไม่รู้ กว่านางเอกจะได้พลัง นะครับกว่าจะได้พลังมาเนี่ย โอ้ปาเข้าไปเกือบสิบสิบห้านาทีมั้ง กว่าจะรู้ตัวว่ามีพลังก็คือตอนตกน้ำ นะตอนไปช่วยคนรถอุบัติเหตุแล้วก็ตกน้ำ ค่อย ค่อยรู้ว่าเฮ้ยตัวเองเริ่มมีพลังพอเริ่มมีพลังก็ เดิน ขึ้นอะไรเขาเรียกอพาร์ตเมนต์ตัวเองเนี่ยเดินตั้งแต่ ลงรถแท็กซี่เดินขึ้นไปเปิดประตูเดินขึ้นบันไดทุกชั้น เห็นใครบ้างเดินเก็บหมดเลย เพื่อที่จะมารู้ว่า มาเห็นตัวเอกอีกตัวหนึ่ง แต่ความจริงมันน่าจะผ่านไปเลยอะผ่านแล้วก็ให้เห็นเลย น่าจะตัดจึ๊บๆได้ หนังเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นโอ้โหหนึ่งชั่วโมงห้าสิบหกนาที รู้สึกว่านะ มันจึงแบบนานไป ถ้าตัดจริงๆหนังเรื่องนี้ชั่วโมงครึ่งได้เลย นะแล้วจะสนุกมากด้วย นะ สอง เป็นทิตินะครับ ตัวร้ายนี่ไม่มีที่มาที่ไปเลย รู้อยู่ว่ามัน มันแย่งแมงมุม นะครับที่แม่นางเอกเอาไป เอาไปแล้วมันได้พลังมายังไงแมงมุมกัดเหรอ หรือว่าแค่ครอบครองก็ได้แล้ว แล้วมันมีพิษยังไงปล่อยพิษ พลังมีแค่นั้นเหรอ คือมันไม่มีไม่ตัวร้ายนี่ภูมิหลังน้อยมาก รู้แต่ว่าเอ้ยแต่ก่อนนี่จนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย จนแล้วยังไงเข้าใจนะ คือไม่ปูอะไรเลยไม่ให้คนดูเนี่ยผูกพันกับตัวละครเลย นี่คือข้อเสียข้อที่สองที่ผมว่านะ ตัวร้ายนี่เก่ง เก่งเลยยังกับสไปเดอร์แมนนะ นะชุดเนี่ยตัวร้ายนี่พูดถึงชุดที่คนวิจารณ์ว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยผมไม่ ผมไม่คิดมากเรื่องนี้ นะผมไม่ไม่ได้ worry เรื่องชุด สำหรับผมดูหนังเนี่ย ผ่านหมด <laughs> ขอให้สนุก นะข้อที่สาม ดนตรีดนตรีประกอบ ดนตรีประกอบเนี่ย คือมันเป็นหนังยุคยุคสองพันนะเหตุการณ์นี่เกิดขึ้นในปีสองพันสาม นะเพราะฉะนั้นเพลงยุคเก่าๆตอนนั้นนี่มาเพียบเลย นะครับ แต่เอามาใช้แบบ ไม่โดดเด่น นะครับ ป้ายโฆษณาที่เสริมเข้ามาเช่น Beyoncé Britney Spears เพลงพวกนี้แทรกเข้ามาเนี่ย ผมว่ามันไม่โดดเด่นพอ ไม่ทำให้คนแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า ในความคิดส่วนตัวนะครับคนอื่นอาจจะว่าเยี่ยมก็ได้ นะ ข้อที่สี่ ที่ผมอยากจะติ ก็คือ มันไม่ดูเวลาเวลา นะนางเอกไปช่วยผู้หญิงสามคนนะที่อนาคตจะเป็นสไปเดอร์วูแมน แล้ว พวกนี้ขนาดอยู่ในอันตราย ยังเล่นกันน่ะสนุกสนาน พอตอนตอนเสียงเป็นเสียงตายนี่โอ้โหตกใจทั้งอะไรก็ไม่รู้ ตกใจเหมือนตัวเองจะช่วยอะไรไม่ได้ เหมือนตัวเองจะตายอย่างนั้นแหละ แต่ก็ยังทะเลาะกันยัง พอทะเลาะกันเสร็จ พอมาอยู่ในห้องอาหาร คือคราวนี้กลับไม่รู้สึกว่าตัวเองมีอันตรายเลยขึ้นไปโชว์เต้นบนโต๊ะเก้าอี้ อะไรคุณกำลังอยู่ในอันตรายนะนั่นน่ะ คือมันไม่คิดอะไรก็รู้ว่าเป็นเด็กวัยรุ่นแต่ว่าเฮ้ยมันใช่เหรอในความเป็นจริงมันไม่น่าใช่ แล้วก็ยังทะเลาะกันพูดเล่นพูดนะ บทสนทนาผมว่าไม่ผ่านเรื่องนี้เขียนบทสนทนาให้แบบไม่ผ่านนะครับ ไม่ดี บทสนทนาทำให้เราแบบไม่รู้สึกผูกพันกับตัวละครเลย ไม่บอกอะไรด้วย นี่คือข้อที่สี่ ทีนี้ ข้อที่ห้า ตัดเร็วไป นะครับตัด ตัดหนังเนี่ยช่วงแอคชั่นที่จะทำให้เราสนุกเนี่ย ตัดจุ๊บจับจุ๊บจับ ตัวร้ายมาดึงตำรวจปืนกำลังจะยิงตัดจุ๊บคือปุ๊บจบเลย วิหนึ่งวินาทีผมว่าได้สามสี่ช็อตเลยมั้ง ที่เขาตัดอยู่นั่น สั้นไป ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ นะโดยเฉพาะตอนท้ายนี่นะ ตัดซะสับสนงงงวยเลยตอนแอคชั่นฉากสุดท้าย นะเลยไม่รู้ว่านางเอก มีนางเอกเรื่องนี้นางเอกจะมี ความสามารถพิเศษก็คือเห็นอนาคต พอตัดระหว่างอนาคตกับปัจจุบันมันเลย สับสนว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังเห็นอนาคตอยู่หรือเปล่าหรือปัจจุบันคือมันตัดเร็วอ่ะมันจุ๊บจับจุ๊บจับ งง นี่คือ ฉากที่ผมบอกว่า ผมหักคะแนน หักห้าข้อ <laughs> แสดงว่าหนังเรื่องนี้ผมให้แค่ห้าคะแนนครับ เต็มสิบผมให้ห้าคะแนน ทีนี้มาดูที่สิ่งที่ผมชอบ มีอย่างเดียวที่ผมชอบหนังเรื่องนี้ก็คือฉากแอคชั่นตอน ฉากแอคชั่นการ การใช้พลังของนางเอก ซึ่งแอคชั่นเรื่องนี้ไม่ได้ตูมตามไม่ได้ต่อสู้กันแบบ โอ้โหระยะประชิดแบบ แบบหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปไม่ได้มีการชาร์จพลังใส่กัน ไม่ได้มีการต่อยกันตุบตับตุบตับ เหมือนหนังสไปเดอร์แมนหรืออะไรที่ผ่านมา แต่หนังแต่เรื่องนี้ Madamweb เนี่ยนางเอกไม่มีพลังอย่างอื่นเลยนอกจากหยั่งรู้อนาคต แล้วมันจะสู้ยังไง ทั้งที่ตัวร้ายนี่โอ้โหทั้งเหาะเหินเดินอากาศ อย่างเจ๋งเลย ยังกับสไปเดอร์แมนแล้วจะสู้ยังไงนั่นแหละประเด็นเขาจะทำยังไงให้มันสนุก ผมว่าหนังเรื่องนี้ทำดี คือ เขาจะรู้นางเอกรู้อนาคตใช่ไหมครับเขาจะรู้ว่า ต่อไปเนี่ยไอ้ผู้ร้ายตัวนี้จะสู้ยังไงจะมาถึงตรงนี้เวลาไหน เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็เลยเอามาใช้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนางเอกเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมไอ้คนนี้จะจะมาทางนี้ใช่ไหม นางเอกก็วางแผนไว้ก่อนเลยพอมันมาถึงตรงนี้ ต้องให้ตรงนี้ระเบิด ต้องให้ตรงนี้โดนโดนผู้ร้าย คือสิ่งต่างๆที่ผู้ร้ายโดนเนี่ยไม่ได้มาจาก การที่นางเอกไปไฟท์กับเขา แต่เป็นตอนที่ นางเอกคิดขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยมันมาถึงตรงนี้กูจะ เอานิสัยนะ ให้มันระเบิดตรงนี้ นะไปที่โรงงานพลุหรือว่าอะไรนี่แหละนะล่อไปที่นั่นแล้วตรงนี้มันจะมีอะไร ตกลงมาแต่เราต้องล่อมันไปตรงนี้ให้มันตกลงมาใส่ผู้ร้าย อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่มันแต่ในช่วงที่มันกำลังต่อสู้กันที่จะพานางเอกไปนางเอกเห็นนิมิตไปด้วยแล้วก็แก้ไขไปด้วย เราเลย การตัดสลับระหว่างนิมิตกับการแก้ไขเนี่ยมันเลยแบบจุ๊บจับจุ๊บจับเราเลยไม่รู้เรื่องเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หนังเรื่องนี้นี่ ฉากแอคชั่นเด่นเด่นเด่นก็แค่ฉากสุดท้าย ไม่เรียกว่าหนังแอคชั่นด้วยซ้ำ นะ ไอ้ Spider-Woman สามคนที่เราเห็นในตัวอย่างนี่ <laughs> แค่นั้นแหละครับที่เราเห็นนั่นแหละเห็นแค่นั้นจริงๆ มันเป็นภาพนิมิตเราพวกนี้ยังไม่เก่งด้วยซ้ำยังไม่รู้เรื่องเลย นะ ไม่รู้เรื่องเลยว่าตัวเองจะเป็นอะไรด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นถ้าใครหวังว่าจะไปหนังดูหนังเรื่องนี้แล้วจะเห็นภาพจะเห็นโอ Spider-Woman ต่อสู้กับผู้ร้ายเหมือนอย่างนั้นไม่มีทางได้เห็นท่านผิดหวังแน่นอน ใครที่เข้าไปด้วยคาดหวังอย่างเงี้ยผิดหวังชัวร์ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่หนังเรื่องนี้จะได้คะแนนจาก ทางเมืองนอกหรือทางนักวิจารณ์นี่น้อยมาก แต่ทางทางผู้ชมเนี่ยก็ยังได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ผมว่ามัน ผู้ชมบางส่วนก็สนุกกับมัน และบางส่วนก็ ที่คาดหวังว่าจะได้เห็นแบบหนังซูเปอร์ฮีโร่พูดถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่มันเหมือนไม่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ด้วย มันเหมือนกับหนัง แอคชั่นหนังเหมือนกับหนังเรื่อง Next ของนิโคลัสเคจอ่ะ หนังเรื่องนี้ที่มันเห็นว่านิมิตล่วงหน้าแล้วแก้ปัญหา หรือเดจาวูอะไรเงี้ย อย่างนี้มากกว่า นะแต่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเน็ก ของลีธามาโฮริหรือเปล่า ที่กำกับ ตอนนั้นนิโคลัสเคจแสดงนะครับ ผมว่าสนุกเรื่องนี้ ผมก็ชอบนะแต่ว่ามันเจ๊งนะหนังเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปดูแบบกะจะเห็นฉากแอคชั่นเจ๋งๆเนี่ย ท่านผิดหวังครับ นะห้าคะแนนครับ ที่ผมให้ในหนังเรื่องนี้ แล้วคุณ อาจจะ คิดไม่เหมือนผมก็ได้ อาจจะไม่ชอบเลย หรืออาจจะชอบแบบเต็มสิบก็ได้ มีบางเว็บผมเห็นเขาให้เก้าเต็มสิบเออ มีคนชอบครับ มันแล้วแต่ผมว่าหนังเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า มันจะ รสนิยมเหมือนกัน เหมือนหนังอะไร Transformer ผมบอก ผมชอบภาคสองที่สุด แต่คนอื่นก็บอกภาคสองแย่ที่สุด เออ นั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูด้วยตาคุณเอง Madamweb ผมให้ห้าเต็มสิบครับ สวัสดีครับ